ภายหลังจากการประชุมร่วมนะคะระหว่างกรมสอบสวนคดีพิเศษกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้มีทั้งสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกรมโยธาธิการและผังเมืองที่มาร่วมประชุมกับ DSI ด้วยในกรณีอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ที่ถล่มนั้น พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กล่าวถึงกรอบการทำงานที่ DSI พยายามเร่งทำงานให้เร็วที่สุดในการจะคลี่คลายคดีค่ะซึ่งขณะนี้นะคะมีการติดตามตัวพยานแล้วถ้าหากพบที่เป็นพยานบุคคลก็จะมีการเรียกสอบปากคำทันทีหรือถ้าติดตามบุคคลแล้วยังไม่พบก็อาจจะต้องมีการขยายเวลาในการติดตามบุคคลออกไปเล็กน้อยแต่ยืนยันว่าจะไม่กระทบหลักในการสอบสวนประเด็นอื่นๆหรือการรวบรวมพยานหลักฐานอื่นๆอย่างไรก็ตามตอนนี้ที่ DSI ยอมรับเลยค่ะว่าเป็นอุปสรรคมากๆในการตรวจสอบนะคะเกี่ยวกับปมการหัวประมูลก็คือการติดตามพยานเอกสารคุณผู้ชมคะมีเอกสารที่เกี่ยวข้องมากมายนะคะซึ่ง DSI จำเป็นต้องไปตรวจสอบจากบริษัท China Railway Number 10 ปรากฏว่า China Railway Number 10 ค่ะออฟฟิศหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะคะมีการย้ายสำนักงานหรือว่าออฟฟิศหลายแห่งซึ่งก็เป็นข้อสันนิษฐานและเป็นพยานหลักฐานได้ว่าทางบริษัทอาจไม่ได้มีการประกอบกิจการที่เป็นหลักเป็นฐานจริง เมื่อเกิดเหตุตึกถล่มสตง.กลับมีการปิดสำนักงานแล้วย้ายหนีไปที่อื่นแทน กรณีดังกล่าว DSI ตั้งข้อสังเกตว่าสอดคล้องกับการที่อาจไม่ได้มีการตั้งบริษัทขึ้นมาจริงๆซึ่งแม้ว่าจะเป็นการทำลายพยานหลักฐานแต่ DSI และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยืนยันว่าสามารถเก็บรวบรวมร่องรอยหลักฐานที่เหลือไว้ได้ ทั้งนี้เพื่อพิจารณาออกหมายเรียกและขอศาลออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพื่อนำมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันในวันนี้นะคะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกรมโยธาธิการและผังเมืองและสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมยังได้ลงพื้นที่ร่วมกันในการตรวจสอบอาคารสตง.ที่พังถล่มด้วย พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าการลงพื้นที่หน้างานวันนี้ค่ะได้มีการหารือกันเพื่อวางแนวทางในการรวบรวมพยานหลักฐาน สำหรับวันพรุ่งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองจะเข้าพื้นที่เก็บหลักฐานเป็นหน่วยงานแรกหลังจากนั้นตามแผนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พิสูจน์หลักฐานตำรวจและสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมก็จะเข้าเก็บหลักฐานตามความพร้อมของแต่ละหน่วยงานดำเนินการเป็นลำดับอย่างนี้นะคะ ส่วนกรณีการที่มีเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเข้ามาร่วมปฏิบัติงานด้วยนั้นขอยืนยันว่าจะไม่ซ้ำซ้อนกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของตำรวจแต่เป็นการมาช่วยเสริมกันในการปฏิบัติงาน ทางพิสูจน์หลักฐานตำรวจได้มีการรวบรวมหลักฐานไว้ค่อนข้างสมบูรณ์ซึ่งก็จะมีการประสานข้อมูลการทำงานกันต่อไป ส่วนประเด็นหลักที่ DSI จะดำเนินการค่ะโฆษก DSI ยืนยันนะคะว่าจะเป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวหรือนอมินีและเรื่องของการหัวประมูลโดยการตัดราคาให้ต่ำลงซึ่งนำมาสู่การใช้วัสดุที่อาจไม่ได้มาตรฐาน และจะมีการขยายผลเพื่อดำเนินการสืบสวนหาผู้เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดต่อไปค่ะ